มาคราวนี้เป็นตัวแบบฝึกหัดท้ายบทบ้างของเรื่องเซตนะ มาดูข้อที่ 1 กัน part แรกเขาไว้เขียนการแจกแจงนะ เขียนสมาชิกแบบแจกแจง จงหาเซตของจำนวนนับจำนวนนับเป็นจำนวนเต็มบวกนะจำนวนเต็มบวกที่น้อยสุดที่หารด้วย 12 กับ 16 ลงตัว แปลว่าเขาถามคอรนอของ 12 กับ 16 หาคอรนอเลย เอา 4 หารเหลือ 3 เหลือ 4 ข้อนี้คอรนอเท่ากับ 48 อย่าลืมเวลาเขียนเซตให้เขียนปีกกา x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 1 จำนวนนับน้อยสุดคือ 1 อยู่แล้ว ไม่มีน้อยกว่านั้นแล้ว ตอบเซตว่าง เซตของจำนวนนับที่หาร 5 ลงตัวก็มี 5 10 15 ไปเรื่อยๆจำนวนคู่ที่อยู่ระหว่างลบ4ถึง4โดยที่ไม่นับ4ไม่นับตัวลบ4กับ4นะ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเฉยๆ มีอะไรบ้างลบ2 0 2เป็นจำนวนนับอีกแล้ว เป็นจำนวนเต็มบวกนะ x กำลัง2น้อยกว่า100มีอะไรบ้าง มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 พอตัวสุดท้ายตัว 10กำลัง2ได้100พอดี ถ้ามากกว่านั้นก็เกินแล้ว อ่ะดูอย่างข้อนี้ ข้อนี้เดี๋ยวต้องสอนวิธีการหาไอตัวพจน์ที่ n นิดนึง เดี๋ยวลองฝึกเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะไปเจอตอนที่เราเรียนอนุกรม ดูผลต่างนะ มันจะเพิ่มทีละ 3 เห็นไหม3 3 การหาพจน์ที่ n คือจับ a 1บวก n ลบ1 d a 1คือ 1 นะ บวก n ลบ1ผลต่างคือ 3 เพราะฉะนั้นตัวที่มันเป็น an จะเป็น 1 บวก 3n ลบ3ได้ 3n ลบ2เพราะฉะนั้น อันนี้คือ 1 2 3 4 5 มี 5 พจน์ ตัวนี้จะเป็น x ที่เป็นจำนวนนับโดยที่อะไรดีx จะเท่ากับ 3n ลบ2และ n จะอยู่ระหว่าง 1 ถึง 5 เห็นปะเป็น 2 เงื่อนไขบวกกัน อย่างข้อนี้ไม่ยาก n เป็นจำนวน x เป็นจำนวนเต็ม โดยที่ x อยู่ระหว่างลบ20เอาตัวน้อยอยู่ซ้ายมือนะ ลบไม่ช่วย ลบ20จนถึงลบ10เห็นปะอันนี้เหมือนกัน เหมือนตัวพจน์ที่ n เมื่อกี้เลยลองทำดู มันต่างทีละ4เห็นไหมแต่เงื่อนไขคือต้องห่างเท่าๆกันแล้วนะ อันนี้ห่าง4ไปเรื่อยๆ แปลว่า an เท่ากับ a 1คือ5บวก n ลบ1แล้วห่าง4จะได้5บวก 4n ลบ4ข้อนี้จะได้ 4n บวก1เขียนเหมือนกันเดะก็คือ x เป็นจำนวนนับ โดยที่ x เท่ากับ 4n บวก 1 โดยที่ 1 2 3 n มากกว่าเท่ากับ 1 ไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ อันนี้เป็นตัวตระกูลกำลัง ดู อันนี้เป็น 1กำลัง 3 2กำลัง 3 3กำลัง 3 เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ n กำลัง 3 โดยที่ n มีค่าตั้งแต่ 1 ขึ้นไป ต่อไป จงหาเซตเป็นจำกัดหรืออนันต์เขาถามว่าเซตจำกัดหรืออนันต์ เซตของจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่า 5 ข้อนี้จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่าบวกมันไม่มีตอบเซตว่าง เซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า 10 แปลว่าอันนี้ต้องตอบว่าเป็นจำกัดนะ เซตว่างก็เป็นเซตจำกัด อันนี้ก็คือ 11 ไปจนถึง infinity แปลว่าอันนี้เป็นเซตอนันต์ ถูกป่ะเพราะมันมีตั้งแต่ 11 12 ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบแค่ไหน x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 แปลว่าเป็นแค่ 1 2 3 4 นับจำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกนะ ก็แปลว่าเป็นเซตจำกัด คือจำกัดกับอนันต์ต่างกันที่แค่ว่าเราสามารถบอกได้แน่ไหมว่ามีกี่ตัว เป็นจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 อันนี้ไม่มีแล้ว เป็นจำกัด อันนี้เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงคืออะไรก็ได้ที่รูทไม่ติดลบ เขียนเป็นเศษส่วนก็ได้ อันนี้เป็นอนันต์เพราะอะไร เราสามารถเขียนเป็น 0.01 0.0001 0.0000001 คือเท่าไหร่ก็ได้เลย อันเนี้ยมันจะย่อยไปแค่ไหนก็ได้